สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Super Starfish กันอีกเช่นเคย เย้ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวสัตว์น้ำน้องใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะเราเราจะมาเล่นส่วนของมินิเกมนะครับ มินิเกมของเขานั่นเอง Follows นะครับ Fun Fungles นั่นเอง ก็จะเป็นเกม ก็จะเป็นเกมของเราเองเนาะ สองซึ่งสองเกมที่ผมแนะนำที่ผมเล่นมาเนี่ย ที่ที่ผมได้มาด้วยเนี่ย มีสองเกมหลักๆก็คือ Scarlot และ Memorial นั่นเอง ผมจะมาเล่นสองเกมนี้นะครับ และมีมีความตั้งใจว่าจะทำลายสถิติมันด้วย โอเค ตอนนี้ผมตกแต่งอะไรได้มากขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ดูนี่ ผมตกแต่งส่วนน้ำของผมได้อะไรได้เยอะขึ้นมากเลยครับ ตอนนี้ ได้เยอะขึ้นมาก ขออนุญาตออกนะครับตรงนี้ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำการปรับปรุงสวนนิดๆหน่อยๆนะครับ อ๋อ อันนี้อาจจะเป็นบูซี่บอมนะครับ อันไหนว่า อ่า อันนี้นะครับ ก็จะเป็นบูซี่โบรนะครับ เป็น เป็นพืช เป็นพืชประเภทยืนต้นนั่นเอง พืชน้ำประเภทยืนต้นนั่นเองเนาะ ซึ่งได้ขั้นสามแล้ว ซึ่งพืชน้ำของเราเนี่ย ทั้งสี่ประเภท ทั้งห้าประเภทเนี้ย มันจะมีขั้นสูงสุดถึง เอ่อ สูงสุดถึงสามขั้นด้วยกัน อย่างอันแรกที่เป็นไอที่เป่าปูปูปูเหมือนเหมือนเหมือนทรัมเป็ตอะไรเงี้ย ทรัมเป็ตสองรูอะไรเงี้ย ได้ถึงขั้นสามแล้ว อันนี้ก็ได้ขั้นสามแล้วเหมือนกัน อันนี้ได้ขั้นสามแล้ว ก็ได้ขั้นสามแล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ย เริ่มที่แบบหน้ามองหน้าอะไรนี้มากขึ้นแล้วนะครับ ดูตอนนี้ ขออภัยนะครับ มีน้ำมูกนิดนึงเนาะ เป่าพัดลมจ่อหัว <sighs> น้ำมูกไหลเลย <coughs> โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปลุยส่วนของเกม อุ้ย ขออภัยครับ เกมของสคาลอตก่อนได้เลยนะคะ สคา สคาลอตก่อนได้เลยนะครับ และจากที่เราได้ยี่สิบห้าใช่ไหม เราจะต้องได้มากกว่า ยี่สิบห้า เป้าหมายของเรานะครับ ลุย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย เสียดายอ่ะ เสียเยอะ โอ้ย ทุกๆครั้งที่เราขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ย มันจะเสียเร็วเรื่อยๆนะ อุ้ยยากอะ อ้าย ได้แค่ยี่สิบสอง <coughs> เออเหอะน้องแมงกะพรุนไฟได้ยี่สิบสิบยี่สิบสองนะครับ เป็นเหมือนเดิมทุกครั้งเลย <laughs> จะเป็นสัตว์น้ำก่อนนะครับ มาลุยก่อนเนาะ เอามูกี้มาเล่นละกัน มา อุ๊ย อุ๊ย เผลอกดก่อน <laughs> เสียเยอะเลย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เกือบได้ยี่สิบห้าอยู่แล้วเชียว เกือบได้ยี่สิบห้าแล้วว่ะ เกือบทำลายสถิติแล้ว ขออภัยครับน้ำมูก เอาขึ้นบนไปเลย จ่อหัวฉันดีนะ จ่อจะมีน้ำมูกเลย เอา อุ้ยอุ้ย <laughs> ลมมาชักกระตุก เอา Bottlenose Dolphin มาเล่น มาลุยเกมนี้แล้วกันเนาะ โอ้ ขออภัยครับ ลุย พยายามอย่าให้ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมเสียเยอะนะ เสียเยอะแล้วเราสู้ยาก ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สู้ยากสิ พิชิตเกมยาก เออ Blooming Flower แจ้งเตือนนะครับ โอ้ย เกือบได้เลยเหมือนกัน เท่าเดิม ทำไงก็ได้ครับ อย่าให้ อ้าว ชักกระตุกอีกแล้ว <laughs> อย่าให้เสียน้อยที่ อย่าให้เสียพื้นที่น้อยที่สุดอะครับ <coughs> อืม เอาม้าน้ำหรือสิงโตทะเลไปสู้ไปลุยดี แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ไปสั่งน้ำมูกมาเนาะ โอเค น้องโพนี่ไปละกัน <coughs> สู้ค่ะ ลุย โอ้ย ยี่สิบเอ็ด อุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะเนี่ย <laughs> สคาลอตนะครับ เราทำลายสถิติตัวเองไม่สำเร็จนะทุกคน พยายามเล่นแล้วนะจริงๆ อะไรคุณลุงหอย โอเค ไม่มีอะไรเนาะ ชวนเราพูดคุยนิดหน่อย โอเค เรามาที่ Memorial กันดีกว่าเนาะ ต้องได้ เราต้องได้มากกว่าเก้า เอาสิงโตทะเลขนใหญ่มานี่ละกัน ลุย เหลือง เหลืองม่วง เหลืองม่วง เหลืองม่วงแดง เหลืองม่วงแดง เหลืองม่วงแดงฟ้า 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 เหลืองม่วงแดงฟ้าเขียว เหลืองม่วงแดงฟ้าเขียว เขียวรอบเหมือนรอบที่เหมือนรอบที่ห้าเลยแต่ว่ากด double เขียวสองครั้งนะครับ ทุกๆครั้งที่เราต้องเล่นอันเนี้ยเราต้องมีอารมณ์ร่วมกับมันนะ ถ้าถ้าอารมณ์เราไม่ร่วมกับมันนี่คือไม่ได้เลย โอ้สลับมาที่แดง อื้อหือ จะทำได้แล้วทุกคน อ้ายได้แล้วทุกคน โอ้ย เย้ Memorial ได้สิบสกอร์นะครับทุกคน ทำสำเร็จแล้วนะคะ Memorial เนาะ โอ้ เย้ โห ปลดล็อก achievement ด้วยนะทุกคน ปลดล็อก achievement ด้วย โอ้ thank you โอเค อย่างน้อย สคาลอตเราไม่ได้ Memorial เราได้นะครับ ก็โอเคเนาะ เฮ้ย หลับฝันดีแน่นอนเลยทำลายสถิติตัวเองได้ แม้จะทำได้แค่สกอร์เดียวก็ตามนะครับ ทำได้ถึงขนาดนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ โอเคครับ เป็นไงบ้างสำหรับเกม Super Starfish นะครับ ในการรีวิวเกม ส่วนของมินิเกมนะครับ อย่าง Star Carrot และ Memorial นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน Gunnie Mysatic และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ที่จะไม่ได้พลาดคลิปข่าวสารดีๆ ข่าวสารใหม่ๆจากผมเลยนะครับ จะไม่พลาดเลยสักอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ หลับฝันดีแล้วเรา